หากพูดถึงสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย และน่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกชื่อของเรือนจำเหล่านี้มักติดอันดับอยู่เสมอความน่ากลัวที่กัดกินจิตวิญญาณไม่ได้มาจากเพียงกำแพงสูงเสียดฟ้า แต่มาจากสภาพความเป็นอยู่ที่ไร้ ซึ่งมนุษยธรรมการทารุณกรรม และความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายใน นี่คือ ห้า อันดับคุกที่ถูกขนานนามว่านรกบนดิน ที่จะทำให้คุณขนลุกไปกับเรื่องราวอันมืดมิด คุกแห่งนี้ได้ฉายาว่า Alcatraz of the Rockies เป็นเรือนจำที่มีระบบรักษาความปลอดภัยสูงสุดนักโทษที่นี่คืออาชญากรที่อันตรายที่สุดในประเทศ พวกเขาต้องถูกขังเดี่ยวในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ ถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวันแทบไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวัน หรือพบปะผู้คนความเงียบสงัด และการถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ทำให้สภาพจิตใจของนักโทษพังทลายลงอย่างช้าๆ คนต่างชาติรู้จักในชื่อ The Bangkok Hilton ซึ่งเป็นชื่อประชดประชันถึงความแออัดยัดเยียด และความทุกข์ทรมานที่ต้องเผชิญ ในอดีตนักโทษต้องใส่ตรวนเหล็กตลอดเวลาแม้ปัจจุบันจะยกเลิกไปในบางกรณีแต่ความแออัด และระเบียบวินัยที่เข้มงวดยังคงสร้างความกดดันทางจิตใจอย่างมหาศาลโดยเฉพาะกับนักโทษต่างชาติ ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนคาซัคสถานเป็นที่คุมขังคาตกตระตอง และอาชญากรร้ายแรงที่สุดของรัสเซีย นักโทษจะถูกบังคับให้อยู่ในท่าก้มตัว และปิดตาเวลาเคลื่อนย้าย เพื่อไม่ให้จดจำผังของคุกได้พวกเขาต้องยืนหรือตื่นตัวอยู่ตลอด สิบหก ชั่วโมงต่อวันห้ามนั่งหรือนอนบนเตียงในเวลากลางวันเด็ดขาด คุกแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นคุกที่แออัดที่สุดในโลกออกแบบมา เพื่อรองรับคนเพียงไม่กี่ร้อยคนแต่กลับมีนักโทษอัดกันอยู่หลายพันคน นักโทษบางคนต้องยืนเบียดกันตลอดทั้งวันทั้งคืนสภาพสุขอนามัยย่ำแย่ถึงขีดสุดมีรายงานว่านักโทษจำนวนมากต้องเสียชีวิตจากโรคระบาด และการติดเชื้อที่บาดแผลจากการยืนแช่สิ่งปฏิกูล ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าเป็นคุกที่ไร้ ซึ่งมนุษยธรรมที่สุดขึ้นชื่อเรื่องการซ้อมทรมานที่รุนแรง และการประหารชีวิตหมู่โดยไม่มีการพิจารณาคดี นักโทษที่นี่แทบจะไม่มีสิทธิขั้นพื้นฐานใดๆ แม้จะเคยถูกกลุ่มไอซิสทำลายไปบางส่วนแต่ประวัติศาสตร์ความโหดร้ายของที่นี่ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่ง ความน่ากลัวของคุกแต่ละแห่งแตกต่างกันไปบางแห่งน่ากลัว เพราะความโดดเดี่ยวที่กัดกินจิตใจขณะที่บางแห่งน่ากลัว เพราะความแออัดโรคภัย และการทารุณกรรมที่ไร้ขีดจำกัดนี่คือโลกอีกด้านที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งสะท้อนความมืดมิดในจิตใจได้อย่างน่าสะพรึงกลัว